เฮ้ยกดอัดยังวะ
ฉันบอก
กดอัดยังวะ
ฉัน
กดอัดไปยังวะกดอัดไปยังวะ
เอง
อุ้ยกุหลาบพี่จืดจางว่ะนะ
เธอ
เจ็ดจะ
อ๋อกดอัดไปแล้วกดอัดระหว่างรอห้องนั่นแหละ เดี๋ยว
ซึ่งเดี๋ยวเดิน
เฮ้ยนัดนัด
จาก สิ่งนี้ฉันอยากที่เธอตอบ
นัด
ได้บอก
อะไร
กูได้ยิน เสียงหัวใจอ่ะ
โกะอย่ามาพูดประโยคนั้นกับคนที่จะเปิดเข้า โหลดหน้าเกมเสร็จปั๊บก็ได้ยินเสียงตึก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 อย่างแรงเลยอะ
เลิกลักเลิกลักเลิกลักแล้ว แอเรียวะเรียแอร์แน่
อะไรครับเนี่ย
อุ้ยนัดระเบิด <laughs> ระเบิดไปดิ ระเบิดไปดิ หนีดิ
คุณทำอะไรระเบิด
รออะไรล่ะรอพ่อมาเหรอ
ครับผม ว่า
มาแล้วนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยไอ้นัท
ว่า
ตัวอะไร
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
เขาบอกให้ผมนั่งให้
ลีเจียนไหมล่ะ
เขาบอกให้ผมนั่งรับ
ลีเจียนไหมล่ะ
สวย สวยตัว
ลีเจียนเลยนัด
เขาบอกให้ผมพูด
ลีเจียน
ในดิสไว้เรื่อยๆ
เมน
ลี
เขาพูดแต่
ผม
เจียนเออโอ้กูขอโทษกูผิดเองกูผิดเองอย่าทำร้ายกูห้องเขาอยู่ตรงนี้เลยนะเอ้
จะ เขาไม่
ยโอ้ย เขาอยู่ตรงนี้เลย
มีคาราโทด้วย
เขาอยู่ตรงนี้เลย โอ้โหเขาอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ แล้วโอ้โหไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปหาแล้วเขาไปหาแล้วว่ะ เขาไปหาแล้วเขาไปหาแล้ว
เอ อ ร้องไห้หนักมาก
อยู่ๆก็
มีทาราโทโฟเบียด้วย
ได้ยินเสียงตึกตักตึกตักโอ้โหระเบิดปุ๊บมาหากูปั๊บ
เห็นไหมพวก
ระเบิดปุ๊บมาหากูปั๊บเลยอ๋อไม่ใกล้ไม่ได้ยินเสียงเออมาแล้วมาแล้ว
อยู่ใกล้ไหม ไม่ใกล้อะไรล่ะ <laughs> ไม่ใกล้อะไรล่ะ
นี่ไง ยืน ยืนชิดประกบ กูจะไปทางไหนดีกูจะไปทางไหนดีกูหาทางออกก่อนกูหาทางออกก่อนนะ นี่ขึ้นเรือด้านหลังได้ถ้ามีคนมาช่วยนะ
มันแคม
โอ้ย มันวนๆอยู่อ่ะ
ไง
ดึงเราวิ่งเลยนะ
มันวนว่ะ วิ่งได้หลังเรือ
วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว
เฮ้ย วิ่งยาวอยู่เมาส์มันขยับไม่ได้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอา
วิ่งแล้ว
ใช้ชีวิต
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่โหวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย
สวยเพื่อน ตีของตกด้วย
วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย ผมหาไม้ไม่เจออะหาไม้ไม่เจออะ
ตีของตกด้วย
ได้ เออ เออ เออ
หนึ่ง
เอาให้สุด
สอง
เอาให้สุดโอ้โหเรียบร้อย
สาม สาม
โมลิด้วย
ไอ้นะโมลิด้วยเป็นคนที่โดนโมลิด้วย โอ้ โอ้โหคนแรก คนแรกกูโดนเลย จ๋า
แล้วฉันจะทำอะไรได้ไหม
หนูปิดไฟอะไรหนูไม่ได้เป็นคนปิด หนูยังไม่ออกไปไหนเลยเนี่ย โอ้ ไอ้นะ
อยู่
ไอ้นะ <chuckles>
มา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 
คุณดูความดิโอ้โห กูบอกแล้วกูได้ยินเสียงหัวใจกูได้ยินเสียงหัวใจ <chuckles> มันอยู่กับกู
มันมีโมเล ไม่นะ
โมลีไม่พอตีของตกเนี่ย ไอตีของตก
ตีของดรอปด้วย เล่นยากแล้ว ลาก่อนเพื่อน
อืม
โมลิแดงหรือโมลิเขียว โมลิแดงด้วย
มองไม่เห็นน่ะ
ตัว
ต้องรอเสียงเกม
อ่ะ
โหนัดเอาที่หลุดจากไหนมา
อ่ะ เข้ามาอะไร
เพื่อนกำลังพยายามไป
ว่าแล้วมันต้อง
เสียงไอ้นั่นหายไปแล้วนะเสียงหัวใจจากเพื่อนหายไปแล้ว เสียงหัวใจจากเพื่อนหายไปแล้วนะ
ผมยังไม่ได้ยินอะไรเลย
เปิดมาก็ระเบิดเลย เปิดมาก็เอ้ยเมื่อกี้มัน skill check ไม่ได้แฮะ เฉยเฉยไอ้นัดหลบเลย
เจ้าอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้
ฮันเตอร์ไปไหนฆาตกรไปไหน
อีกตัวเดียวเอง
นี่ไงอยู่กับเพื่อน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 
เหลือเพื่อน
นัดอยู่กับเพื่อนนัดอยู่กับเพื่อน นัดอยู่กับเพื่อน
หนึ่งหาท่อสองซ่อมต่อ
อยากเล่นนะครับ
โอ้โหแล้วเพื่อนล้มผิดทาง
เพื่อนโดน
เล่นบอกเขาบอกแล้ว
เพื่อนล้มผิดทาง
โล ปัญหาใหญ่ผมแล้วทิ้งเพื่อนหรือ <laughs> ทิ้งเพื่อนหรือไปต่อดี
ฮะ ค่ะ ทิ้งเพื่อนเถิดนะ แต่มันอุ้มแล้วนะ
ผมก็หาท่ออยู่
อุ้ยอยู่ใกล้นัดนัดอยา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 ไปทางนั้น นัดถอยนัดถอย
เน่สั่งเก่ง
เฮ้ยมันเฝ้าเพื่อนมันเฝ้าเพื่อนละมันเฝ้าเพื่อน เฝ้าเพื่อนละมันเฝ้าเพื่อนนัดพยายามหา เพื่อน
ด้วยสมจริง
นัดขึ้นมาน่าจะเห็นมันเลย
เช่เสียงหัวใจอย่างดังเลย
เออดิมันอยู่ใกล้ๆเฉียไปแล้วนัดไปแล้วไปแล้วนัดไปแล้ว พังเครื่องพังเครื่องพังเครื่อง โอ้โอ้โอ้นัดใจเย็น เอ้ย เพื่อนยอมตายนะเพื่อนยอมตาย
เพื่อนมึงรีบเหรอ
เพื่อนยอมตายเฉย ยังไงนัดยังไง นัดยังไง นัดยังไงนัดยังไง
ฉันไม่มีตันตู้หรือฉันไม่มี ไดฮงไดฮาร์ดอะไรทั้งสิ้น
นัดยังไงนัดยังไงเขาจะขึ้นมาหานัดหรือเปล่า มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ยังหลอกหลอกหลอก มันมีทางขึ้นอีกปะไม่มี เขารอเขารอ ตลก เขารอนัดอะ
ท่อก็ไม่เห็น
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แข่งหาท่อจ้า
เอ้ยกูเจอมา
จุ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 
ไปเย็นนะ
จุจุ
<laughs> ขอแค่เขาให้เจอท่อก่อนมึงก็พอแล้วนะถ้าเจอท่อก่อนนี่เสร็จเลยนะ เสียงร้องมึงโคตรดัง ล็อกขอบแมปครับ
แต่มาของเกมนี้เนี่ย
อย่าลืมนะครับว่าท่ออยู่ตรงไหน
อ่าฮ่า
เปิดได้เลยใช่ไหม
แน่นอน มีคนเดียวนะ
ยังไงก็เขารอแม่ กิน ครับ นัดเร็วๆจะไปกินข้าวแล้ว
หูแว่วไปเองเหรอ โอ้โหพูดเหมือนง่ายอะคุณ
แค่เล่นเกมเดียวเองแม่ให้ไปกินข้าวแล้วเหรอ
อะไรนะโอ้โห
นะ
ไม่ได้อยู่ที่ตาตาย
ไม่
คือ
ไม่ได้มันห้ามแบ่ง
จะเจอไหมเนี่ยท่อเนี่ย
หรือว่าท่อยังไม่เกิด
อะไรครับเนี่ย
สามเครื่องนะคนสุดท้าย เกิดเลย
ไม่เราไม่ถึงว่า
แล้วเสียงท่อมันอยู่ไหนเนี่ย
แต่ในใจหนึ่งเดียวก็คือเยเดียเนี่ย เออเยเดีย เยเดีย
ท่ออยู่ตรงไหน
บ้านเล็กก็ไม่มีเสียงท่อ
ไม่ต้องมีชื่อไอ
อะไรน่ะ ไม่ได้ไม่
ใช่เหรอนะเสียงท่อเหรอ
ไอยูให้ไม่ได้
ปกติมันต้องมีเสียงท่อไงถ้าอย่างน้อยอ่ะถ้าอยู่ใกล้อ่ะ
ไอยูคือพี่สาวไม่ได้ไม่ได้
จะบอกว่าไม่อยู่ขอบก็ต้องอยู่กลางแมปซึ่งกลางแมปโคตรอันตราย
โอ้ยนัดเดินเดินวนจนกูเวียนหัวแทนแล้วนะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ยังไม่ได้หาตรงข้างล่างเลยนะนัด
จะมาเด้งบินดี้
เขาวนหาท่ออยู่ว่า โทเทม
ทำไมเจอโทเทมง่ายกว่าอีกวะ ในเรือเหรอหรือว่าต้องเดิ
ในเรือเปล่าในเรือเปล่า
นบนละต้องเดินกลางแมปแล้วตอนเนี้ย
เขาฟาดทีนี่ล้มเลยนะนัด
I wanna be
ข้างบนปะข้างบนปะ
ข้างบนมันจะเป็นท่อได้ไงล่ะคุณ ข้างบนมาชั้นสองนะคุณ
ทำไงอะนัดไปช่วยก่อน เฮ้ยอะไร
เสียงก็ไม่ได้ยิน
นัดวน
อะไรนะ
เสียงรอบ
ไปดึงเล่นเนี่ยนะ นี่
หรือว่ามันอัปเดตใหม่วะ
I wanna be
ที่บ้านแล้วมันก็ในบ้านก็รอ
อยู่ด้วยนะ
อืม
นี่วนมาตรงนี้กี่รอบแล้วเนี่ย
เขาไปไหน ใครไปไหนอะ คนไม่หาเองหรือว่าอะไรวะ งง
หรือว่าท่ออยู่ใกล้
แล้วเขาไปไหนอะ
กิน
อันนั่นแหละไปไหน
ฮักแบกตัวเนี่ย
คนลุกมา
อ่า
เอา
สิ่งสิ่งแบบ
อะไรนะ เริ่มแกอยู่ back to back
เออแบบจุดใหญ่กับ
ใช่ได้
หรือว่าท่ออยู่แถวนี้วะ
เอ้ย
เพราะว่าใช่นะ
เขายืนรอเปล่า เขายืนรออยู่ ใช่เปล่า
Yes
ปี๊บ ปี๊บ
กูไปเข้าหน้าเลย
มาปี๊บปี๊บเลย
กูไปเข้าหน้าเลย ไป
มาปี
เข้าหน้าตัวเอง
เอ้า ฆาตกรยอมออก
แดง
ฆาตกรถึงกับชักปลั๊กหนี
ใช
อยากได้ซูใช่ไหม
่
รู้ว่า
อย่ามาเล่นซ่อนแอบกับผม
ฟ้า